Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญครับในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไฟส่องสว่างตามถนนลัดวงจรช็อตเอาสัตว์เลี้ยงควายตายไปหนึ่งตัวครับเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาในวันที่ เก้า ครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายมหัดมงคลนายอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญได้รับแจ้งจากกำนันผู้ใหญ่บ้านครับมีสัตว์เลี้ยงถูก ไฟช็อตตายไปหนึ่งตัวครับก็ให้เออครับนาย ขุนหารโพไซปลัดอาวุโส อำเภอเสนางคณิการนายสุพีสังกลาปลัดฝ่ายความมั่นคงตลอดทั้งปศุสัตว์อำเภอได้ออกไปตรวจนะครับ ดูก็เห็นนะครับชาวบ้านกำลังมุงเอ่อดูอยู่ก็เนื่องจาก มีครับสัตว์เลี้ยงซึ่ง เป็นสัตว์เลี้ยงในประจำหมู่บ้านก็ได้ออกไปเล็มหญ้ากินหญ้าตามถนนเมื่อมาถึงตรงนี้ครับ ก็ตรงเสาไฟตรงนี้ก็ได้ล้มลงเออล้มลงจากการสอบถามเออครับเจ้าของควายก็คือพ่อใหญ่น้อยทองเหลืองครับเออพ่อใหญ่น้อยทองเหลืองก็อยู่บ้านครับเลขที่สามสิบสี่หมู่ที่สองอ่าครับบ้านโคกกลางตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าของควายครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าก็ปกติครับก็ปกติก็จะนำสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงทุกวันครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรมาวันนี้เช้านี้ <laughs> ครับสัตว์ตัวดังกล่าวนี้ครับมีทั้งหมดสิบสองตัวควายครับตัวที่สิบสองนี้ตัวที่ตายเสียชีวิตนี้ครับก็ไปเล็มหญ้าอยู่ใกล้ๆเสาไฟ เสาไฟส่องสว่างตามถนน ยามค่ำคืนนี้ครับก็ได้ล้มลง เลยเข้าใจว่าไฟช็อตแน่นอน <laughs> ครับจากนั้นก็ได้แจ้ง ครับเจ้าหน้าที่ตามลำดับชั้นมาตรวจดูและให้ความช่วยเหลือก็อยากจะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าในช่วงนี้มันชำรุดหรือยังไงก็ต้องตรวจหมั่นดูแลครับเพราะว่าใกล้จะถึงฤดูฝนครับท่านผู้ชมครับก็ทำให้ ครับใน ครับ สัตว์เลี้ยงเสียชีวิตในครั้งนี้ก็เป็น บทเรียนครับบทเรียนแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่งเกิดขึ้นนี้ก็อยากจะให้ผู้มีสัตว์เลี้ยงทุกท่านก็โปรดระมัดระวังและก็ประชาชนครับ ประชาชนครับก็อย่ามองข้ามความปลอดภัยในครั้งนี้
ครับ
พ่อพ่อ
พอพอน้อย
เออพ่อน้อยครับเป็นจังไดพ่อเว้าให้ฟังแหน่ควายตายนั่น
ครับ ทุกเมื่อตื่นขึ้นมาผมก็ปล่อยควายออกไป
ประมาณจักโมงพ่อ
ประมาณเจ็ดโมงครับปล่อยควายออกไป ไปกินหญ้า
หน้าเจ้าของบ่
หน้าเจ้าของนะครับ
ซุมื้อ
ไปซุมื้อก็ปล่อยซุมื้อแต่ว่ามื้อนั้นมื้อนี้
นี่เพราะอัน ไปนี่บ่ไปนำทางนี่คือทางระหว่างบ้านใดพ่อนี่
ทางระหว่างมันกบกลางนกคู่
โอ้น้องคู่
มันสิมีไฟส่องสว่าง
โอ้ลักไปลักไปลัก
เป็นหลักไปครับ ว่าที่นี่ตัว นี่มันกินไปไปกินไปใกล้
ควายควายจักตัวพอควายเบิด
ควายสิบสองตัว
สิบสองตัว
ครับสิบสองตัวตัวสิบสองตัวมันตายนี่ล่ะ <laughs> ตัวนี้ก็กินไปน้ำข้างทางแล้วไปหอดใกล้เสาไฟ ล้มลงนะ
โอ้
ล้มลง
ลงลงคาง
ผมก็
ข้างเสาไฟ
ย่างไปตามควายอยู่แต่ว่า เห็นควายล้มลงแล้วผมก็ย่างมาเบิ่ง ย่างมาเบิ่งแล้ว ก็คิดว่า ไฟสอดนะครับเพราะว่าเห็นฝูงควาย
หมูควายเป็น หมูควายเป็นจังไดบัด
เห็นฝูงควายหมู่มันน่ะมาดม
โอ้บ่ดม
มาดมเบิ่งแล้วก็
มันเป็นจังไดบ่เต้นหนี
เต้นหนี ก็คิดว่าไฟสอด
โอ้ครับ
ครับ
จากนั้นเฮ็ดจังไดพ่อบัด
จากนั้นผมก็แจ้งทั้ง
แจ้ง
สมาชิก
พวกสมาชิก
อบตผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประสานทั้งอำเภอ
ครับครับ
ทั้ง ไอ้สจ
เออ
นะครับ
ครับครับ
ที่มาซอยติบาทที่นี่ ก็แจ้งทั้งไฟฟ้า ไอ้เสนางคณิคมนะครับมา ว่าคิดว่าไฟยั่งก็เลยว่าแจ้งให้เพิ่นมาดับไฟให้ ครับให้มาดับไฟเพิ่นก็มารีบมาเลย
โอ้มาไว
มาไว มาที่นี่มาแล้ว เอาไปบายมันคุ้ยจับคุ้ยนะคุ้ยตัวมันผิดผิดว่าไฟช็อตนั่น
โอ้มันตายแล้ว
มันตายแล้วนะครับ
บ่ลมหายใจแล้วเนาะ
ครับตายแล้ว
อันพ่อควายนี่ อายุจักปีพ่อควายตัวนี้
ควายนี่ ประมาณปีแปดเดือน
แปดแปดเดือน
ครับ
ครับครับมันขายตัวจักบาทพ่อ
ขายก็ติประมาณสองหมื่น
ประมาณสอง